สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หกยังบอยเอาชนะลิวหนึ่งต่อศูนย์ นิสแพ้สปอร์ติ้งบลากาศูนย์ต่อหนึ่ง เฟเรสวารอสเอาชนะเรนเจอร์สองต่อหนึ่ง ดินาโมสเกร็บแพ้กับเรอัลเบติสหนึ่งต่อสาม สตวมกลาสแพ้เลสตาเบลเกรดศูนย์ต่อหนึ่ง ลูโดโกเลตและสกลากเสมอกับ พี เอ โอ เค ซาโลนิกาสามต่อสาม อูเทคแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งต่อสอง มิดเทลแลนด์เอาชนะเกงหนึ่งต่อศูนย์ สตูดการ์ดเอาชนะมัคคาบี้เทลวิฟสี่ต่อหนึ่ง เซลตาบิโกแพ้กับโบโลญญาหนึ่งต่อสอง เอฟ ซี บาเซิลแพ้กับแอสตันวิลล่าหนึ่งต่อสอง เซลติกแพ้กับโรม่าศูนย์ต่อสาม เอฟ ซี ปอร์โตเอาชนะเมาโม่สองต่อหนึ่ง โอลิมปิกลียงเอาชนะโกเฮดอีเกิลสองต่อหนึ่ง เอฟ ซี เอส บี เอาชนะฟีนูดสี่ต่อสาม ไฟบวกเอาชนะเรดบูลซาบวกหนึ่งต่อศูนย์ พานาทิเนกอสเสมอกับวิเตเลพอลเซนศูนย์ต่อศูนย์ และบลานก็แพ้กับเฟเนเบเช่ไปศูนย์ต่อสี่ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับที่หนึ่งก็เป็นโอลิมปิกลียงที่สองมิดทิแลนด์และที่สามแอสตันวิลล่าสามทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละสิบห้าคะแนนที่สี่เลอัลเบติสที่ห้าไฟบวกและที่หกเฟเรสวารอสก็มีอยู่ทีมละสิบสี่คะแนนที่เจ็ดเป็นสปอร์ติ้งบลากาและที่แปดเป็น เอฟ ซี ปอร์โตก็มีอยู่ทีมละสิบสามคะแนนที่เก้าเป็นสตุตการ์ดและที่สิบเป็นโรม่าก็มีอยู่ทีมละสิบสองคะแนนที่สิบเอ็ดเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สิบสองเฟเนเบเช่และที่สิบสามโบโลญญาก็มีอยู่ทีมละสิบเอ็ดคะแนนที่สิบสี่วิเตเลพอลเซนที่สิบห้าพานาทิเนกอสที่สิบหกเกงและที่สิบเจ็ดเลสตาเบลเกรดก็มีอยู่ทีมละสิบคะแนนที่สิบแปดเป็น พี เอ โอ เค ซาโลนิกาที่สิบเก้าเซลตาบิโกที่ยี่สิบลิวและที่ยี่สิบเอ็ดยังบอยก็มีอยู่ทีมละเก้าคะแนนที่ยี่สิบสองเป็นบลานก็มีอยู่แปดคะแนนที่ยี่สิบสามเป็นลูโดโกเลตลาสกลากที่ยี่สิบสี่เซลติกและที่ยี่สิบห้าดินาโมสเกร็บก็มีอยู่ทีมละเจ็ดคะแนนที่ยี่สิบหกเป็น เอฟ ซี บาเซิลที่ยี่สิบเจ็ดเป็น เอฟ ซี เอส บี และที่ยี่สิบแปดเป็นโกเฮดอีเกิลก็มีอยู่ทีมละหกคะแนนที่ยี่สิบเก้าเป็นสตอมกลาสมีอยู่สี่คะแนนที่สามสิบเป็นฟีนูดและที่สามสิบเอ็ดเป็นเลดบูซาวบวกก็มีอยู่ทีมละสามคะแนนที่สามสิบสองเป็นอูเทคที่สามสิบสามเป็นเรนเจอร์ที่สามสิบสี่เป็นเมาโมและที่สามสิบห้าเป็นมัคคาบี้เทียวิฟก็มีอยู่ทีมละหนึ่งคะแนนส่วนอันดับที่สามสิบหกอย่างนิสก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ห้าฟิออเรนติน่าเอาชนะดินาโมเคียฟสองต่อหนึ่งไบรดับลิกเอาชนะแชมร็อกโรเวอร์สามต่อหนึ่งสเกนดิจ้าเอาชนะสโลวันบาติลาวาสองต่อศูนย์ดีตาแพ้กับอาซัดอักมาศูนย์ต่อสามยูคายว่าแพ้สปาร์ตาปลักหนึ่งต่อสองฮักเคนเสมอกับ เอ อี เค ลานากาหนึ่งต่อหนึ่งยาเกียโลนีเบลิสต็อกแพ้กับลายโยปิกโนไปหนึ่งต่อสองซัมซุนสปอร์แพ้กับ เอ อี เค เอเทนหนึ่งต่อสองโนอาเอาชนะลีเกียววันซอสองต่อหนึ่งเชียร์บอลแพ้กับคริสตัลพาเลซศูนย์ต่อสามคูพีเอสเสมอกับโลซานศูนย์ต่อศูนย์เลสพอนนันเสมอกับไมศูนย์ห้าหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่ง ลินคอนเอาชนะซิกมาโอโรมุส สองต่อหนึ่ง ลีเยกาเอาชนะเซลเย่ สามต่อศูนย์ อาเบอร์ดินแพ้สตาร์บุก ศูนย์ต่อหนึ่ง ฮัมลุนสปาร์ตันแพ้ชักตาโดเนต ศูนย์ต่อสอง ลากุปเชโตฮาวาเอาชนะเซลินสกี้ หนึ่งต่อศูนย์ และลาบิดเวียนนาก็แพ้กับโอมาเนียนิโคเซียไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นสตาร์บุกมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สองเป็นชักตาโดเนตมีอยู่สิบสองคะแนน ที่สามเป็นลากุปเชโตฮาวามีอยู่สิบเอ็ดคะแนน ที่สี่เป็น เอ อี เค เอ เทน ที่ห้าเป็นซัมซุงสปอร์ ที่หกเป็นสปาร์ตักปลัก ที่เจ็ดเป็นแลโยเบเกโน และที่แปดเป็นไมศูนย์ห้าก็มีอยู่ทีมละสิบคะแนน ที่เก้าเป็นคริสตัลพาเลซ ที่สิบเป็น เอ อี เค ลานากา ที่สิบเอ็ดเป็นฟิออเรนติน่า ที่สิบสองเป็นเซลเย่ และที่สิบสามเป็นอาเซตอักมาก็มีทีมละเก้าคะแนน ที่สิบสี่เป็นลียากา ที่สิบห้าเป็นโอโมเนนิโคเซีย ที่สิบหกเป็นโลซาน ที่สิบเจ็ดเป็นโนอา ที่สิบแปดเป็นยาเกโลเนเบลิสต็อก และที่สิบเก้าดีต้าก็มีทีมละแปดคะแนน ที่ยี่สิบเป็นเลสพอนนัน ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นสเกนดิจา ที่ยี่สิบสองเป็นซิกมาโอโรมุส ที่ยี่สิบสามเป็นยูไควา และที่ยี่สิบสี่เป็นลินคอนก็มีทีมละเจ็ดคะแนน ที่ยี่สิบห้าเป็นคูพีเอส และที่ยี่สิบหกเป็นเซลินสกี้ก็มีอยู่ทีมละหกคะแนน ที่ยี่สิบเจ็ดเป็นไบรดาบิกมีอยู่ห้าคะแนน ที่ยี่สิบแปดเป็นดินาโมเคียฟ ที่ยี่สิบเก้าเป็นฮักเคน ที่สามสิบเป็นลีเกียววันซอ ที่สามสิบเอ็ดเป็นสโลวันบาติลาวา และที่สามสิบสองเป็นฮัมลุนสปาตันก็มีทีมละสามคะแนน ที่สามสิบสามเป็นอาเบอร์ดินมีอยู่สองคะแนน ที่สามสิบสี่เป็นเชลบอน และที่สามสิบห้าเป็นแชมป์ล็อกโลเวอร์ก็มีอยู่ทีมละหนึ่งคะแนน และที่สามสิบหกเป็นลาบิดเวียนนาก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก ทู กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หก กัมบะโอซาก้าเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ นำดิมเอาชนะอีสเทิร์น เก้าต่อศูนย์ ปักกิ่งกัวอันแพ้กับแมอาเธอร์ เอฟ ซี หนึ่งต่อสอง บี จี ปทุมยูไนเต็ดแพ้กับแทมเปเนตโลเวอร์ ศูนย์ต่อสอง คายา เอฟ ซี แพ้กับโปฮันสติเลอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง และไทโป เอฟ ซี ก็เอาชนะของอันฮานอย เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม E ที่หนึ่งเป็นแมอาเธอร์ เอฟ ซี มีอยู่สิบสามคะแนน ที่สองเป็นคองอันฮานอย เอฟ ซี มีอยู่แปดคะแนน ที่สามเป็นไทโป เอฟ ซี มีอยู่เจ็ดคะแนน และที่สี่เป็นปักกิ่งกัวอันก็มีอยู่ห้าคะแนน กลุ่ม F ที่หนึ่งเป็นกัมบะโอซาก้ามีอยู่สิบแปดคะแนน ที่สองเป็นราชบุรี เอฟ ซี มีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นนำดิมมีอยู่เก้าคะแนน และที่สี่เป็นอีสเทิร์นก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม G ที่หนึ่งเป็นเปอร์ซิบันดุงมีอยู่สิบสามคะแนน ที่สองเป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่สิบคะแนน ที่สามเป็นไลออนซิตี้มีอยู่สิบคะแนน และที่สี่เป็นสลังงอก็มีอยู่หนึ่งคะแนน และกลุ่ม H ที่หนึ่งเป็นแทมเปเนตโลเวอร์มีอยู่สิบหกคะแนน ที่สองเป็นโปฮันสติเลอร์มีอยู่สิบสามคะแนน ที่สามเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่หกคะแนน และที่สี่เป็นคายา เอฟ ซี ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ และผลฟุตบอลชายซีเกมนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา เวียดนามเอาชนะมาเลเซียไป สองต่อศูนย์ และทีมชาติไทยก็เอาชนะสิงคโปร์ไป สามต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม A นะครับแชมป์กลุ่มก็เป็นทีมชาติไทยที่เก็บไป หก คะแนน ที่สองเป็นติมอร์เลสเตเก็บไป สาม คะแนน และที่สามเป็นสิงคโปร์ก็ไม่มีคะแนน กลุ่มนี้ทีมชาติไทยก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย และกลุ่ม B แชมป์กลุ่มก็เป็นเวียดนามที่เก็บไป หก คะแนน ที่สองเป็นมาเลเซียเก็บไป สาม คะแนน และที่สามเป็นลาวก็ไม่มีคะแนนนะครับ กลุ่มนี้เวียดนามก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนมาเลเซียก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าอีกกลุ่มนึงผลออกมาเป็นยังไงนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ